สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรามาเก็บลูกน้ำ หลายๆหลายๆรอบ ปูนาก็เริ่มออก ลูกแบบนี้ก็ตุมุติมินะคะเพื่อนๆนี่ลูกแบบนี้ ตุมุติมิ พอดีต้ม เจ๊จ๋าเก็บไปแล้วนะคะ อืม ตุมุติมิ หลายรอบแล้วนะคะเพื่อนๆห้าหกรอบแล้วนะคะ ทำบ้างไม่ทำบ้างเนาะค่ะคลิป เอาไปขายเราขายในราคาที่ถูกอย่างที่ยายจ๋าว่านะคะเพื่อนๆ สี่ลูกห้าบาทแบบนี้สามลูกห้าบาทแล้วแต่แบบว่าลูกไซส์มันนะเพื่อนๆแบ่งขายนะคะเพื่อนๆ นี่ พอดีต้มนะคะเพื่อนๆ แต่บางคนก็จะชอบแบบมีเม็ดกรุบกริบอย่างยายจ๋าว่านะคะ บางท่านบางคนเพื่อนก็จะชอบแบบ เม็ดกรุบกริบกรุบกริบหน่อยๆแบบนี้ค่ะนะเพื่อนๆนี่นี่ นี่ แบบนี้ก็จะเป็นลีลีนะคะนี่ นี่ การเจริญเติบโตของเพื่อนก็จะแบบนี้เพื่อนๆแป๊บเดียวถ้าเห็นแบบนี้ไม่ถึงอาทิตย์นะคะเพื่อนๆ ถ้าเห็นแบบนี้สองวันนะคะเพื่อนๆโตค่ะโตเท่านี้ได้นะคะนี่เท่ากำปั้นยายจ๋าได้แป๊บเดียวนะคะเพื่อนๆไม่มาแค่สองวันนะแป๊บเดียวขนาดตัดวันเว้นวันนะคะเพื่อนๆมันก็บ่แม่นว่านะนี่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายจ๋าจะไปให้ดูที่ยายจ๋าตัดเนื่องจากมันฮ้อนเนาะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้เราก็จะไว้ทำพันธุ์ต่อไปนะคะเพื่อนๆนี่ นี่ยายจ๋าว่ามันจะแก่แล้วนะเลยไม่เด็ด เท่านี้แป๊บเดียวนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวก็โตนี่ แป๊บเดียวสองวันแค่นั้นแหละเพื่อนๆมาอีกใหญ่แล้ว บางคนก็ชอบเท่านี้นะคะต้มแล้วกัดกินนะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมคะนี่นี่นี่ นี่ ไซส์อย่างนี้แป๊บเดียวนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะคะ ลูกน้ำหรือลูกน้ำเต้าของเราโตเร็วมากๆนะคะเพื่อนๆนี่ แบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่ โตเร็วมากๆนะคะเพื่อนๆ กับบรรยากาศที่บ้านนานะคะ ปลูกไม่ได้ปลูกเยอะนะคะ อย่างที่ยายจ๋าลงคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูไม่ได้ปลูกเยอะเนาะค่ะเพื่อนๆพอมันล้มเครือแล้วมันก็ดูเยอะเนาะค่ะ แมลงก็กัดกินแน่ได้เพื่อนๆนี่เห็นไหมคะแบบนี้แป๊บเดียวโตแล้วนี่โอ้ยเดี๋ยวยายจ๋ามาตัดเอาสะบ้อหน่อยนี่พอดีกำลังน่ากินนะคะเพื่อนๆนี่ ลูกแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ไว้มื้ออื่นมื้อสองวันใหญ่ละเพื่อนๆ น้ำเต้านะคะน้ำเต้าไว้ใส่น้ำไว้ใส่กินนี่ เป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะเพื่อนๆเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ในหลายๆคลิปที่ยายจ๋ามาตัดหลายๆรอบก็พอได้เห็ดลงเนาะเพื่อนๆ อืม นี่เพื่อนๆเวลาเขาโตเขาโตทันกันเนาะค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะนะ นะ นี่ นี่นะคะเพื่อนๆนี่ แบบนี้แป๊บเดียว แบบนี้ต้มแล้วกัดกินทั้งลูกนะเพื่อนๆนี่ ต้มแล้วกัดกินทั้งลูก นี่ เดี๋ยวจะพามาเบิ่ง นี่เขาติดลูกดกมาก นี่ หลายๆท่านก็จะชอบแบบว่ามีเนื้อมีเม็ดบ้างมาดูไก่ยายจ๋านี่ไงคะนี่นี่นี่ดูไก่ของยายจ๋านะคะนี่นี่ตัวอาละวาดนะคะนี่ตัวมาจิกทำให้เสียหาย บางทีเขาจิกเป็นรอยเนาะค่ะเพื่อนๆนี่ นี่ก็มันก็จะบ่งามแบบนี้ค่ะนะเพื่อนๆ นี่ งามมากนะเพื่อนๆเห็นไหมคะนี่ โซเลโซเลนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าห้าลูกเลยนะคะ นี่ ยอดนี้ห้าลูกเลยนะคะ โตหมดโตหมดทุกลูกเพื่อนๆ แมลงก็ชอบกัดนะคะเพื่อนๆพอ ฟักทองเรา ลูกกำลังพอดีแกง ก็จะปลูกรวมๆกับฟักทองนะคะเพื่อนๆ ฟักทองเราก็ไม่ได้คาดหวังนะคะเพื่อนๆเนื่องจากแบบว่า เราไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยนะคะเพื่อนๆมีแต่ขี้กะมีแต่ขี้วัวนะคะเพื่อนๆมีแต่ขี้วัวนะคะ แล้วก็ป้ามีแต่ต้องระวังได้นี่จะอยู่ห่างใดเด้ นี่แตนมาจะทำรังแล้วเพื่อนๆเอ้ย ฟักทองเราไม่ได้คาดหวังนะคะเพื่อนๆว่าเราจะได้หรือไม่ได้แบบนี้นะเรากินดอกกินอย่างมันไปนะเพื่อนๆแต่ลูกเพื่อนก็จะไม่โตมากกว่านี้แล้วล่ะเพื่อนๆ ลูกที่โตยายจ๋าก็เก็บไปแล้วแล้วลูกที่ยัง ยังกำลังกำลังแตกสาวก็ยังมีสามสี่ลูกเนาะค่ะเพื่อนๆลูกเท่านี้ก็จะแกงอ่ะเพื่อนๆนี่แกงหรือว่าทำสังขยาฟักทองค่ะนะเพื่อนๆนี่ทำสังขยาฟักทองก็กำลังจะน่ากิน ดูสภาพก็เป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนื่องจากพืชแบบนี้นะคะเพื่อนๆเพื่อนทนแรงเนาะค่ะเพื่อนปลูกทิ้งไว้เพื่อเราใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยแล้วทำให้นางามนะเพื่อนๆไล่ให้นี่ก็จะงามเป็นพิเศษนะคะเพื่อนๆนี่ ไก่ยายจ๋าก็โอ้ยส่วนแตงโมนะคะ แตงโมได้กินอยู่สามลูกนะคะก็ไม่ได้ทำคลิปนะคะลูกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆแต่รสชาติก็ดีแต่ว่าไก่นี่โอ้ย พูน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 เอาจิกกินแล้วไหม เฮ้ย เฮ้ย นี่ นี่ จิกกินฟักทองยายจ๋าแล้วไป นี่ ไปเยี่ยวออกไป ทองอำไพ เราไม่ได้ พ่นหรืออย่างนะเพื่อนๆเนี่ย ก็จะได้แบบว่าพอได้เก็บเกี่ยวกินนะเพื่อนๆพอให้เก็บเกี่ยวกินพอนึกว่าโอ้ยอยากกินแกงหน่อไม้ใส่ฟักทองอยากนึ่งฟักทองอยากแกงบวชอยากอย่างแบบนี้พอให้ได้กินหายอยากนะเพื่อนๆเพราะว่าบางอย่างเนาะค่ะเฮากับบ่ได้แบบว่าอุ้ยขาดบ่ได้แบบนี้นะเพื่อนๆนี่นี่แหละเขาถึงว่าปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกเหลือปลูกก็ขายแบบนี้นะค่ะเพื่อนๆนี่ นี่ ก็ พอได้พอได้อยู่นะคะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวจะไปให้ดูผลผลิตที่ยายจ๋าเก็บขึ้นมาแล้วนะคะ ถ้าเขาลูกโตเท่านี้นะคะเพื่อนๆมันพอดีทำสังขยาเลยนะคะเพื่อนๆกำลังดี กำลังงาม ผลผลิตที่จะจ๋าเก็บมานะคะเพื่อนๆนี่ ลูกประมาณนี้เห็นไหมคะ น่ากินมาก นี่ ลูกประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ย น่ากินมากๆอันนี้ไม่ใช่รอบเดิมนะคะเพื่อนๆนี่ ห้าหกหกรอบได้แล้วนะคะเพื่อนๆนี่บางลูกยายจ๋าก็เก็บเท่านี้เมื่อกับมันพอดีนะเพื่อนๆนี่ อันนี้ออกจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะเพราะว่า มะเร็ง แมงนะเพื่อนๆแมงตอมนี่ นี่ แบบนี้กำลังดีเห็นไหมคะเพื่อนๆนี่ เห็นไหมคะ แบบนี้กำลังดีเลย สวยงาม แต่ถ้าเขามีรอยขูดขีดนิดเดียวนะคะเพื่อนๆน้ำเขาก็จะออกมาแล้วก็จะทำให้มันไม่สวยเนาะค่ะเพื่อนๆจะทำให้มันไม่สวย นี่ ถึงแม้มันจะไม่ได้ราคาแบบเยอะๆนะคะเพื่อนๆ ถึงแม้มันจะไม่ได้ราคาแบบโอ้ยปังๆแบบนี้นะแต่ว่าเราปลูกไว้กินอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ เราปลูกไว้กินอยู่แล้วนะเพื่อนๆเลยกินแล้วก็ขายอย่างที่จ๋าว่านะคะเพื่อนๆเป็นอ่า เงินเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะเพื่อนๆนี่ทรงนี้ กินได้ทั้งสองแบบนะคะเพื่อนๆนี่ โอ้ยงามมากนี่สะอ่อน ถั่วแล้วก็มีนะคะเพื่อนๆนี่ นี่ รูปทรงเขานะคะเพื่อนๆพอดี กำลังน่ากิน แบบนี้ก็จะขายสามสี่ลูกห้าบาทนะคะ โอ้ยขายคือสิรวยแค่ยาย ก็แบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆบ้านเรานะคะ เราขายแบ่งกันกินค่ะนะเพื่อนๆนี่ นี่ นี่เห็นไหมคะสวยงามบ่สวยงามบ่ อันนี้ก็คือผลผลิตของเรานะคะหลายรอบแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆหลายรอบแล้ว นี่ นี่นะคะเพื่อนๆอ้าวโชว์ตูดหน่อย นี่ นี่นะคะเพื่อนๆนี่ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุก love ทุกไลค์นะคะ ในหลายๆไลค์ในหลายๆ love เนาะค่ะ ที่พี่ๆเพื่อนๆเข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายจ๋านะคะ